สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ VMCCLAIN Channel วันนี้เราจะมารีวิวโมเดล One Piece กันเช่นเคยนะครับ วันนี้พบกับขาดำซันจิครับผม งานจากค่ายBANDAIผมจะทำโดย BANPRESTO ซันจิตัวนี้จะอยู่ในงานของ Battle Recore Collection ซันจิครับผม ส่วนประวัติคร่าวๆเนี่ยก็จะมีฉายาว่าขาดำซันจิครับผมตอนนี้ก็จะมีฉายาที่อยู่ในเกาะวาโนะเนี่ยครับผมก็จะเป็นเชฟแผงลอยจากร้านโซบะแล้วก็โอโซบะมาครับผมตอนที่ใส่ red suit เนาะก็จะเป็นฉายาคร่าวๆเนาะครับผมถ้านับรวมทั้งหมดเนี่ยก็จะมีพวกมิสเตอร์องค์ชายอะไรพวกนี้อีกด้วยเนาะค่าหัวเริ่มต้นที่ 77 ล้านเบลีครับผมแล้วก็ถูกอัปเดตเป็น 177 ล้านเบลีแล้วก็เปลี่ยนจาก Dead or Alive กลายเป็น Alive แทนนะครับผมเพราะว่าตอนนั้นอยู่ในภาคบิ๊กมัมตัววินสโมกจัดเนี่ยสั่งให้เปลี่ยนเป็นจับเป็นเท่านั้นนะครับผมปัจจุบันเนี่ยค่าหัวอยู่ที่ 330 ล้านเบลีครับถิ่นกำเนิดอยู่ที่ประเทศเจลมาครับผมนอสบูแต่ว่าไปโตที่อีสบูนะครับผมตัวซันจิเนี่ยเป็นกุ๊กแล้วก็อดีตรองเชฟของบาราติเอครับผมกับเป็นเจ้าชายแห่งประเทศเจลมาด้วย ตัวซันจิเนี่ยเป็นลูกชายของวินสโมกจัดกับตัวโซล่าครับผมมีพี่น้องได้แก่เลจูพี่สาวคนโตกับแฝดชายอีก 3 คนที่มีอิจิจิเป็นพี่ชายคนโตครับผมแล้วก็นิจิเป็นพี่ชายคนที่ 2 แล้วก็มียงจิเป็นน้องชายคนเล็กสุดครับผมส่วนตัวซันจิเนี่ยเป็นลูกศิษย์ของเชฟขาแดง แล้วก็อีวานคอฟกับปรมาจารย์กระเทยทั้ง 99 คนแห่งอาณาจักรคามะบักกะ บนเกาะโมโมอิโระเกาะกระเทยของเรานั่นเองครับผม <laughs> ตัวซันจิเนี่ยเป็นผู้ใช้เพลงเตะในการต่อสู้ แล้วก็ใส่ red suit ของเจลมาในการอำพรางตัวเหมือนล่องหนเลยครับผมงั้นก็คือหนึ่งในความฝันของตัวซันจิด้วยนะ ส่วนความฝันของซันจิเองเนี่ยก็คือการค้นหาออบูทะเลที่เป็นแหล่งรวมของทะเลทั้ง 4 ที่มีปลาทั่วโลกอาศัยอยู่ที่เดียวกันครับผมก็จะเป็นประวัติคร่าวๆของตัวซันจินะครับผมมาเรามาดู artwork ของตัวกล่องก่อนดีกว่าเนาะสำหรับ artwork ของตัวกล่องเนี่ยครับผมด้านหน้าก็จะมีซันจิที่เป็นตัวโมเดลนะครับผมเกือบเต็มตัวอยู่ด้านหน้าเลยนะครับประมาณนี้เลยนะแล้วก็จะมีพวก background ครับผมเป็นมุมมองต่างๆของตัวโมเดลซันจิอีกด้วยนะครับผมทางด้านขวาล่างเนี่ยจะเป็นตัวตราสัญลักษณ์ของตัวBANDAIแล้วทางด้านขวาบนเนี่ยจะเป็นตราสัญลักษณ์ของตัว BANPRESTO ครับผมตรงกลางทางด้านล่างเนี่ยจะบ่งบอกเป็นลายของ Battle Recore Collection ซันจิครับผมด้านข้างครับด้านข้างทางฝั่งนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวโมเดลของซันจินะครับผมแบบเต็มตัวเลยนะครับผมแต่ว่าเป็นมุมของด้านหลังนะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมด้านข้างครับด้านข้างทางฝั่งนี้เนี่ยก็จะมีตัวบ่งบอกว่าเป็นลายของ Battle Recore Collection ซันจิครับผมกับตัวโมเดลซันจิที่มีแบบเต็มตัวอยู่ด้านล่างเลยนะครับผมด้านบนครับส่วน artwork ของทางด้านบนเนี่ยก็จะมีตัวที่เป็นโมเดลของหน้าซันจิอยู่ด้วยครับผมกับที่บ่งบอกว่าเป็นลายของ Battle Recore Collection ซันจิครับผมจะไม่ค่อยมีอะไรนะ ด้านหลังครับผม artwork ของทางด้านหลังเนี่ยก็เป็นมุมมองอีกหนึ่งมุมมองของตัวซันจิครับผมแต่ก็จะเน้นเป็นทางด้านหลังของตัวโมเดลซันจินะครับผมซึ่งก็ไม่ค่อยมีอะไรจริงๆครับตัว artwork ของตัวกล่องตัวนี้ จะเป็นพวกมุมมองต่างๆของตัวซันจิซะมากกว่านะ ด้านล่างครับผมสำหรับด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นพวกคำเตือนต่างๆ ตามแบบฉบับของตัวBANDAIและ BANPRESTO นะครับผมก็จะเป็นตัว artwork ของตัวกล่องนะครับผมจะได้มาเป็นประมาณนี้ เมื่อแกะกล่องออกมาสิ่งหลักๆที่เราจะได้นะครับผมก็จะมีตัวฐานครับผมฐานตัวนี้จะเป็นฐานกลมดำประมาณนี้เลยนะครับผมแล้วก็จะมีตัวยึดแค่ตัวเดียว ซึ่งก็ดูแปลกๆดีครับผมอีกชิ้นหนึ่งนั่นก็คือท่อนบนครับท่อนบนของตัวซันจิจะได้มา คร่าวๆแบบนี้เลยนะซึ่งก็ดู detail ใช้ได้ครับผมแล้วก็ตัวขาซ้ายของตัวซันจิ ซึ่งจะมีตัวลูกไฟเนี่ยติดอยู่ที่ปลายเท้าด้วยนะครับผมซึ่งงานนี้ผมมองว่ามันดูแปลกๆตาดีนะครับผมมันแปลกยังไงตรงที่ว่านี่ครับผมอีกชิ้นหนึ่งคือขาขวาขาที่ไว้ค้ำตัวยึดกับตัวฐานนะครับผมแล้วก็ที่น่าแปลกคือผมไม่ค่อยเห็นตัวที่ ขาแยกกันแบบนี้แล้วก็เอามาประกอบกันเพื่อเป็นท่อนล่าง ผมไม่ค่อยเห็นตัวแบบนี้สักเท่าไหร่นะครับผมน่าจะเคยเห็นงานแบบนี้ตัวแรกๆก็ว่าได้นะครับผม <laughs> ก็จะได้มาประมาณนี้ครับผมเมื่อแกะกล่องออกมาสำหรับตัวโมเดลครับผมก็แอบมีจุดให้ผิดหวังบ้างนิดหน่อยนะครับผมเล็กๆน้อยๆแต่ก็นะเราไปดูกันดีกว่าว่าซันจิตัวนี้เราได้อะไรกันมาบ้างนะครับผมเริ่มต้นที่ตัวใบหน้าเลยครับสำหรับงานปั้นตัวใบหน้าเนี่ยผมต้องบอกว่าซันจิตัวนี้ทำมาได้เหมือนดีนะเหมือนกับในมังงะเหมือนกับในอนิเมะดีครับผมใช้ได้งานปั้นตัวใบหน้าการลงสีลงเส้นแล้วก็การเก็บรายละเอียด detail ต่างๆของตัวใบหน้าซันจิตัวนี้นะครับผมทำมาได้อย่างดูดีเลยใช้ได้เลยครับผมมันคล้ายคลึงกันในมังงะมากซึ่งน้อยตัวครับผมน้อยตัวของซันจิที่จะได้มาเป็นทรงนี้นะ <laughs> ส่วนมากหน้าซันจิส่วนใหญ่จะเพี้ยนครับผมแล้วตัวนี้เนี่ย ผมเห็นตั้งแต่หน้ากล่องแล้วว่าเฮ้ยหน้าซันจิตัวนี้มันเหมือนดีแฮะใช้ได้ใช้ได้ก็เลยลองเอามาดูครับผมแล้วก็ตรงเนี้ยประทับใจดีครับผมสำหรับหน้าตาของตัวซันจิคล้ายคลึงกับในมังงะมากครับผมสำหรับงานใบหน้าทำออกมาได้ดีครับผมแล้วก็เก็บตัวบุหรี่เนี่ยตัวบุหรี่ไม่ยาวเกินไปแล้วก็ไม่ได้แยกชิ้นส่วนมาด้วยนะครับผมอันนี้ติดมากับตัวปากของตัวซันจิเลยแล้วก็เก็บรายละเอียดของตัวฟันตัวหนวดเคราได้ดีครับผมงานเก็บรายละเอียดของตัวใบหน้าถือว่าทำมาใช้ได้ครับผมถัดมานิดนึงครับผมเรื่องงานของทรงผมงานของทรงผมเนี่ยแอบผิดหวังครับผม <laughs> ผิดหวังเลยเพราะว่างานของทรงผมเนี่ยถ้าเทียบกับตัวกล่องที่เขานำเสนอเนี่ยครับผมแม่ดูจากตัวกล่องแล้วงานทรงผมนี่ทำมาดีดีแต่พอเปิดตัวจริงมา น่าเสียดายครับผมคิดว่าน่าจะทำออกมาได้ดีกว่านี้นะครับผมแต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นเฉพาะล็อต DT หรือเปล่าล็อต Japan อาจจะดีกว่านี้นะครับผมงานปั้นก็ถือว่าพอดูได้ครับผมสำหรับตัวทรงผมของตัวซันจินะแล้วก็งานลงสีของตัวเส้นผมเนี่ยครับผมก็ มันดูเหลืองอ่อนๆไปนะ <laughs> นะครับผมคิดว่างานปั้นของตัวสีของตัวทรงผมเนี่ยมันน่าจะเป็นเหลืองที่มันสว่างกว่านี้หน่อยเนาะนะครับผมแล้วก็ถัดมาครับผมสิ่งที่เราได้อีกนั่นก็คือดูที่ตัวชุดครับงานลงสีลงเส้นที่ตัวชุดเนี่ยถือว่าทำออกมาได้ดีแต่ติดนิดนึงครับผมตรงตัวกระดุมเนี่ยแอบมีลงสีเนี่ยเลยขอบมาบ้างนิดหน่อยนะครับผมสีและสีเปอะบ้างปะปายครับผมแต่ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ยังดูดีอยู่นะครับผมเก็บรายละเอียดมาอย่างครบถ้วนไม่ว่าจะเป็นพวกเน็กไทหรือว่างานปั้นของตัวตรงคอนะครับผมมี เส้นเลือดปูดขึ้นมาด้วยหน่อยนึงนะครับผมถือว่าเก็บรายละเอียดมาใช้ได้ครับผมที่เสื้อสูทของตัวซันจิเนี่ยก็รายละเอียดของตัวลงสีที่กระดุมที่ตัวสูทก็ถือว่าทำออกมาได้ดีครับผมยกเว้นแค่ว่าลงสีเปอะไปนิดนึงอันนี้ก็นะถือว่าสุดวิสัยและกันนะครับผมสำหรับตัวเสื้อสูทเนี่ยก็เก็บมาอย่างครบถ้วนครับผมกระเป๋าที่ตัวเสื้อสูทของซันจิมีเก็บมาให้ด้วยทั้งสองข้างนะครับผมถือว่าทำออกมาได้ดีครับผมด้านหลังเนี่ยก็เก็บตัวที่เป็นชายเสื้อเนี่ยครับชายสูทนะครับผมที่แยกออกมาตรงด้านหลังเนี่ยเขาก็เก็บมาให้ด้วยซึ่งอันนี้ถือว่าโอเคครับผมดูดีนะครับผมใช้ได้ใช้ได้งานปั้นของตัวมือครับผมตัวซันจิตัวนี้ถือว่าทำออกมาได้ดีพอสมควรเลยนะ สมส่วนดีครับผมไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่เลยนะครับสำหรับงานปั้นตัวนี้ใช้ได้ครับผมแล้วก็ตัวสูทตัวที่แขนเสื้อของสูทเนี่ยก็เก็บกระดุมอย่างนี้มาให้ด้วยนะครับผมแต่ก็จะเห็นพวกเนี่ยครับผมสีเลอะสีเปอะปะปาอย่างเงี้ยเนาะดูมืออีกข้างหนึ่งสิสำหรับมืออีกข้างหนึ่งตัวกระดุมเก็บมาให้อย่างครบถ้วนครับผมงานปั้นตัวมือเนี่ยก็ถือว่าทำออกมาได้ไม่เลวนะครับผมเพราะว่าตัว ซันจิเองเนี่ยก็ไม่ได้มีมัดกล้ามที่ใหญ่โตอะไรขนาดนั้นทำให้แบบว่าลายเส้นเลือดบนข้อมือหรือว่าตัวมืออาจจะไม่ได้มีเยอะแยะขนาดนั้นเนาะแต่ถ้าลองถกขากางเกงขึ้นมาน่าจะเห็นน่องที่ใหญ่โตของซันจิเพราะว่าเขาใช้ขาบ่อย <laughs> อันนี้หยอกหยอกนะครับผมตัวที่ฝ่ามือก็มีลายมือมาให้ด้วยนะถือว่าใช้ได้ครับผมเก็บงานรายละเอียดดีพอสมควรเลยเลื่อนลงมาหน่อยนึงครับผมเรามาดูงานกางเกงของตัวซันจิกันดีกว่าตัวซันจิตัวนี้เนี่ยถือว่าไม่ค่อยมี detail อะไรมากมายนะงานเก็บตัวชุดเนี่ยก็ detail ก็ถือว่าทำมาได้ประมาณหนึ่งนะครับผมสำหรับตัวกางเกงเนี่ยก็ถือว่างานปั้นของเขาเนี่ยทำออกมาได้ดูดีในระดับหนึ่งเลยนะครับผมงานปั้นของตัวรอยยับของตัวกางเกงเนี่ยเขาก็ทำออกมาให้ด้วยนะครับผมยาวจนไปถึงด้านล่างเลยนะครับตัวนี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่น่ากลัวพอสมควรเหมือนกันนะเพราะว่าเขายืนขาเดียวแล้วก็มีไอตัวหมุดที่ยึดกับตัวฐานเนี่ยครับผมแค่อันเดียวแล้วอีกอย่างหนึ่งคือตัวซันจิตัวนี้ครับผมมีน้ำหนักพอสมควรเหมือนกันสุ่มเสี่ยงที่จะหักมากเลยนะครับผมสำหรับงานซันจิตัวนี้อันนี้ก็ถ้าใครตามงานซันจิอยู่แล้วก็ได้งานซันจิตัวนี้มาเนี่ยก็ระวังเรื่องนี้กันด้วยนะครับผมงานเก็บของตัวกางเกงถือว่าทำออกมาได้ดีในระดับหนึ่งครับผมแต่ว่า ด้วยความที่มันเป็นกางเกงสแล็กด้วยเนาะรอยพวกรอยตะเข็บอะไรพวกนี้เขาเลยไม่ค่อยมีเหรอ <laughs> มั้งนะครับผมงานเก็บตัวรองเท้าครับผมงานเก็บตัวรองเท้าเนี่ยทำมาได้เนียบครับผมรอยตะเข็บของตัวรองเท้าแล้วก็ จุดต่างๆที่เป็นพวกรอยตะเข็บของตัวรองเท้างานลงสีตัวรองเท้าเนี่ยถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับผมใช้ได้ใช้ได้ไม่เลวครับ งานลงสีนี่ก็ถือว่าโอเคครับผมไม่ค่อยมีสีเลอะไม่ค่อยมีสีเปอะก็ถือว่าดูดีและโอเคแล้วนะครับผมอีกส่วนหนึ่งที่อยากให้ดูครับผมน่าจะเป็นส่วนที่ชูโรงสำหรับงานนี้นะนั่นก็คือขาอีกข้างหนึ่งครับผมขาอีกข้างของตัวซันจิเนี่ยเขามีลูกไฟอยู่ด้วยนะครับผมแต่ว่างานลูกไฟเนี่ยผมมักจะคุยกับเพื่อนผมบ่อยๆเรื่องงานที่มันเป็นงานเกี่ยวกับเอฟเฟกต์ไฟต่างๆนะครับผมมองว่างานที่มันเป็นเอฟเฟกต์ไฟเนี่ยมันทำให้มันสวยเนี่ยมันยากนะครับผมแต่ถ้าทำให้มันสวยจริงๆนะต้องทำเป็นแบบใส สำหรับมุมมองของผมนะแต่งานนี้เนี่ยครับผมก็ถือว่าทำออกมาได้ไม่เลวเลยนะครับผมดูที่งานเก็บของตัวกางเกงนิดนึงครับผมเนื่องจากว่าตัวซันจิเนี่ยใช้เท้าไฟอยู่เขาเลยมีงานไล่ระดับสีของตัวไฟที่กางเกงมาให้ด้วยนะครับผมถือว่าดีนะครับผมดีในระดับหนึ่งเลยใช้ได้ครับผมเก็บมาให้ทั้งสองฝั่งเลยนะเก็บมาให้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับผมถือว่า เนี่ยแหละใช้ได้ครับงานดีงานดีแล้วก็พวกเก็บจีบงานปั้นตัวจีบของตัวกางเกงเนี่ยก็ถ้าสังเกตดีๆจะเห็นด้วยนะครับผมเขามีเก็บมาให้ด้วยสวยงามครับผมงานลงสีของตัวเอฟเฟกต์ไฟเนี่ยก็ถือว่าทำออกมาได้ไม่เลวเลยนะครับผมถึงจะดูเป็นก้อนๆหน่อยก็เถอะแต่ ถ้าสังเกตดีๆในเอฟเฟกต์ไฟเนี่ยครับผมงานทั่วไปเนี่ยเขาจะใส่เอฟเฟกต์ไฟมาเป็นเอฟเฟกต์ไฟธรรมดาเลยแต่งานนี้ครับผมเขาเก็บตัวรองเท้าที่อยู่ในเอฟเฟกต์ไฟมาให้ด้วย ใช้ได้นะครับผมถือว่าละเอียดดีใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆดีครับผมเขาก็ใส่ตัวพื้นรองเท้ามาให้ด้วยนะครับผมตรงส้นรองเท้าก็มีนะครับผมเพราะฉะนั้นเขาไม่ได้ทำมาแบบงานหยาบๆนะถือว่าใช้ได้ครับผมดูดีนะครับสำหรับงานเอฟเฟกต์ไฟเนี่ยก็ ระดับหนึ่งครับผมมันเป็นงานปั้นที่เป็นลงสีทึบด้วยแหละครับผมมันเลยดูแบบว่าให้ดูสวยอ่ะมันก็ดูสวยในแบบฉบับหนึ่งอะนะในแบบฉบับของตัวงานปั้นที่เป็นงานปั้นทึบเนี่ยแต่ว่าถ้าเป็นอารมณ์แบบซาโบเหมือนกับ part ก่อนๆเนี่ยครับผมที่เป็นงานเอฟเฟกต์ที่เป็นเอฟเฟกต์ใสอันนั้นน่ะมันจะดูดีแต่ว่าผมว่าถ้าทำอย่างนั้นก็ราคาอาจจะ up ขึ้นมาอีกก็เป็นได้นะครับผมแต่ก็ตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าทำออกมาได้ไม่เลวครับผมที่งานเอฟเฟกต์ไฟก็มีงานไล่สีมีงานเล่นสีเล่นแสงให้ด้วยนะครับผมแล้วก็เก็บตัวงานเล่นสีเล่นแสงของตัวกางเกงเลยลงมาให้ด้วยใช้ได้ครับผมถือว่าละเอียดดีสุดยอดครับผมก็น่าจะมีแค่ประมาณนี้นะครับผมสำหรับซันจิตัวนี้ detail ไม่ค่อยมีอะไรอยู่แล้วครับผมสำหรับซันจิงานนี้เนี่ยแต่ว่างานเอฟเฟกต์ที่เขาให้มาแล้วก็งานปั้นตัวใบหน้าที่โอ้โหทำออกมาได้ดีเหลือเกินนะครับผมก็ถือว่าทำออกมาได้ดูดีตามสไตล์ซันจิครับผม detail ในตัวเรื่องรายละเอียดของตัวชุดเนี่ยมันมีน้อยอยู่แล้วเนาะสำหรับงานซันจิเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมมาดูส่วนสูงกันหน่อยนะครับผมสำหรับส่วนสูงงานนี้เนี่ยถ้านับที่ปลายขาที่เป็นลูกไฟเลยนะครับผมงานนี้สูงรวมฐานแล้วก็จะอยู่ที่ประมาณ 25 ครับผม 25 cm แต่ถ้านับแค่ตัวหัวของซันจินะครับผมความสูงจะอยู่ที่ประมาณรวมฐานแล้วนะครับผมความสูงจะอยู่ที่ประมาณ 21-22 cm ครับผมก็สูงแล้วก็มีน้ำหนักอยู่ประมาณหนึ่งเหมือนกันนะสำหรับซันจิตัวนี้ใช้ได้ครับผมแล้วก็ซันจิตัวนี้นะครับผมได้มาจากร้าน Adel Toy ในราคา 150 บาทนะครับผมพยายามอย่ายึดติดราคาที่ผมได้มานะเพราะว่าค่าเงินมีขึ้นมีลงตลอดเวลานะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เนาะมาเดี๋ยวผมจะหมุนให้ดูคร่าวๆอีกสักรอบนึงดีกว่าครับผมคือความรู้สึกแรกที่ผมเห็นตัวนี้คือเห็นแค่ตัวกล่องนะครับผมเพราะผมเห็นแค่ตัวกล่องเนี่ยผมก็ซันจิตัวนี้เข้าท่าแฮะตัวใบหน้าเขาทำมาดีแต่ผมอะไม่ค่อยได้หวังอะไรกับตัวเอฟเฟกต์ไฟแต่ว่าที่เอฟเฟกต์ไฟที่ได้มาเนี่ยก็ถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับผมใช้ได้เลยส่วนงานที่ผมเสียดายที่สุดนั่นคือตัวทรงผมครับผมตัวทรงผมเนี่ยตรง ถ้าจะยกตัวอย่างเนี่ยอย่างตัวหน้ากล่องเนี่ยครับผมตัวหน้ากล่องเนี่ยเขาโอ้โหทำออกมาตัวหน้ากล่องเนี่ยโปรโมทออกมาดีเหลือเกินนะเห็นไหมตัวหน้ากล่องเนี่ยครับผมรายละเอียดของตัวทรงผมเนี่ยโอ้โห ผมเลยเห็นแค่ตัวกล่องเนี่ยผมก็ ตัวนี้น่าสนใจแต่พอตัวจริงที่ออกมาได้มาเนี่ยก็ แม่คุณหลอกดาวอะ <laughs> นะครับผมซึ่งมันก็น่าเสียดายแต่ก็นะสุดวิสัยครับผมแต่ก็เสียดายอยู่ดี <laughs> นะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับตัวซันจิตัวนี้เนี่ยมันมีจุดดีๆหลายจุดครับผมแต่ว่าจุดที่น่ากลัวก็มีนะครับจุดที่น่ากลัวจุดที่สำคัญก็คือตัวแง่งที่ให้มาแค่หมุดหมุดเดียวเนี่ยครับผมหมุดยึดฐานหมุดเดียวเนี่ยผมว่าน่ากลัวที่จะหักมากเลยแล้วก็อย่างหนึ่งเลยคือซันจิตัวนี้ครับผมน้ำหนักค่อนข้างมากพอสมควรนะครับผมอันนี้ก็น่าจะเป็นข้อควรที่ต้องระวังกันพอสมควรเลยนะครับผมถ้าหมุดเนี่ยตรงเท้าเนี่ยเขาให้มาสัก2อันเนี่ยผมว่ากำลังดีนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับซันจิงาน Battle Recore Collection ซันจิเป็นไงกันบ้างครับถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันได้นะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับหน้าซันจิมันต้องอย่างนี้สิ <laughs> ถึงจะเท่